หกข้อดี ของการเป็นทนาย ครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะ ที่จะแบบว่าเอา สาระดีๆมาแชร์ให้กับ เพื่อนๆแล้วก็น้องๆได้ฟังนะครับก็ถ้าหากมีพี่ๆเข้ามาฟังด้วยก็ ก็ก็ยินดีมากเลยนะครับ อันนี้ต้องการที่จะสื่อสารกับกับคนที่สนใจที่อยากจะเป็นทนายความโดยตรงก็เลยภาษาก็อาจจะออกไปทางนั้นนะครับ คืออย่างนี้ฮะ เมื่อกี้ที่บอกว่าหกข้อดีของการเป็นทนายเนี่ย เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นแค่บางมิติเท่านั้น ถ้านั่งไล่จริงๆเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่า ข้อดีของการเป็นทนายความเนี่ยมีมากมาย จน ไม่รู้จะกล่าวยังไงให้หมด เอาแค่เพียงว่าเท่าที่ผม นึกถึงได้ตอนนี้นะครับเพิ่งเพิ่งเขียนโน้ตเมื่อกี้นะครับก็เลยเอาแค่หกข้อ หกข้อนั้นคืออะไรบ้างนะครับ ข้อแรกเลยนะครับเป็นข้อที่ สำคัญที่สุดและเป็นหัวใจที่ผมตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตการเป็นทนายความ ก็คืออิสระ ข้อนี้ผมยืนยันครับว่าถ้าใครชอบที่จะเป็นนายตัวเองนะ ไม่ชอบให้ใครมาสั่ง ไม่ชอบทำตามคำสั่งใครชอบออกแบบชีวิตตัวเอง ชอบที่จะลุยทุกอย่างเองนะครับการเป็นทนายความเนี่ยมีความอิสระสูงสุด เพราะว่า ตั้งแต่การกำหนดวิถีชีวิตตัวเองการกำหนดลูกความการกำหนดว่าตัวเองจะเชี่ยวชาญอะไรการทำงานการออกแบบว่าจะไปทำงานวันไหนยังไงทุกอย่างนะครับ กำหนดได้เองทั้งหมดเลย จะนอนเวลาไหนจะเข้างานเวลาไหนนะครับจะนัดศาลวันไหนจะนัดลูกค้าวันไหน ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นอิสระทั้งหมดไม่มีใครมากำกับ ใหม่ๆก็อาจจะไม่คุ้นเคยนะครับก็อาจจะวิ่งนู่นวิ่งนี่อะไรต่างๆแต่ว่าตอนหลังๆก็จะรู้เองนะฮะว่า เออ จะจะอยู่แบบไหนที่ความเป็นอิสระนี่มันจะพอดีแต่ว่ายืนยันครับว่าความเป็นอิสระนั้นเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งสำหรับ ผมนะครับซึ่งผมได้รับจริงๆจากการเป็นทนาย นะอันที่สองคืออะไร อันนี้ผมใช้คำว่าไปทั่ว <laughs> ไปทั่วหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า ถ้าหากว่า ใครชอบเดินทางนะ ใครชอบเดินทาง ชอบพบปะผู้คนชอบท่องเที่ยว ชีวิตเป็นทนายความเนี่ยนะครับด้วยตัวเนื้องาน ที่ลูกความก็มีอยู่ทั่วประเทศ ด้วยความที่เวลาเราไปสอบก็เรียกว่าไปรวบรวมพยานหลักฐานไปรวบรวมเบาะแสไปรวบรวมข้อเท็จจริงเนี่ย เราจะต้องเดินทางไปพื้นที่บริเวณนั้น ไปพบปะผู้คนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ มันก็เลยเป็นเหตุทำให้การทำงานจริงเนี่ย ต้องเดินทางเป็นส่วนใหญ่ แล้วตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ไปอยู่แค่ ผมว่าบางจังหวัดของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมีบางจังหวัดที่ผมยังไม่ได้ไป พูดง่ายๆว่าทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ไปอยู่แค่จังหวัดเดียวผมจำชื่อไม่ได้เป็นยะลาหรือปัตตานีนี่แหละนะครับนอกนั้นไปมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็แต่ละจังหวัดเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะบางจังหวัดไปเกือบทุกอำเภอเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใคร อยากจะ เขาเรียกว่าชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวนะ การเป็นทนายความเนี่ยตอบโจทย์มาก เพราะว่าเราไปทำงานถูกไหมฮะไปทำงานหลังจากที่เราทำงานเสร็จแล้วเราก็มีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวด้วยนะครับในบริเวณที่ใกล้เคียงนะฮะเพราะฉะนั้นการเป็นทนายความถึงบอกได้เลยว่าโดยส่วนตัวผมนะครับก็คือตอบโจทย์ของ ของผมที่ผมชอบเดินทางนะครับผมชอบขับรถผมชอบเดินทางนะฮะ ถ้าใคร ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวนะครับเนี่ยเป็นทนายความเนี่ยคุณได้เลยนะฮะ ต่อไปครับข้อที่สามนะข้อที่สาม ได้รับเกียรติ อืม จริงครับ ได้รับเกียรติ ได้รับการยอมรับ เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งซึ่งแม้จะไม่ใช่ข้าราชการนะครับ แต่ว่าได้รับการยอมรับจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในแง่ของสังคมนะครับ อันนี้ก็คือผมก็จะไม่พูดแบบว่า เขาเรียกอะไรเอาความจริงมาพูดเลยแล้วกันนะครับ คือคือเรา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 ไม่พูดแบบว่า อะไรมองพูดภาษาดีๆให้แบบว่ามันเป็นภาพลักษณ์อะไรเงี้ยนะไม่เอานะก็คือพูดตรงๆเลยก็คือว่าได้รับการยอมรับเช่นอย่างชาวบ้านเนี่ยถ้ารู้ว่าเราเป็นทนายความนะอย่างคนทั่วๆไปที่รู้ว่าเราเป็นทนายความเวลาเขาพูดก็คุยอะไรต่างๆเขาก็จะให้เกียรติเขาจะสงวนท่าทีจะพูดจะคุยแบบว่า คล้ายๆว่าจะจะเบลมเราหรือว่าจะเอาเปรียบเราหรือจะข่มขู่เราอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับไม่มีนอกจากไม่มีแล้วก็ยังให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับหน่วยงานราชการทั้งหมดนะครับถ้ารู้ว่าเราเป็นทนายความ และเราก็เรียกว่าสื่อสารกับเขาแบบว่าให้เกียรติเขา ทั้งหมดจะให้ความร่วมมืออย่างดีผมใช้คำว่าอย่างดีนะครับ แตกต่างกันตอนที่ผมอ่ะเป็นเขาเรียกว่าคนธรรมดา เป็นชาวบ้านธรรมดานะตอนนั้นเนี่ยเวลาผมไปติดต่อหน่วยงานราชการนู่นนี่อะไรต่างๆเนี่ย ผมหรือชาวบ้านที่ผมเป็นชาวบ้านทั่วๆไปนะครับถูกบ่นถูกตำหนิถูกต่อว่าทำอะไรผิดอะไรถูก อ่าก็คือก็ด้วยความที่มันไม่รู้ถูกไหมครับก็จะถูกบ่นถูกต่อว่าถูกเบลมถูกปรามาสอะไรอย่างเงี้ยนะครับถูกดูถูกอ่ะนะจากหน่วยงานราชการนะครับแต่อันนั้นเมื่อก่อนนะครับแต่ปัจจุบันก็ดีขึ้นนะครับหน่วยงานราชการก็ดีขึ้น และได้รับการให้เกียรติจากใครอีกครับให้เกียรติจากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็คือ หน่วยงานราชการที่อยู่ในสายเดียวกันนะครับเช่น สายยุติธรรมผู้พิพากษาอัยการนะครับสาย สอบสวน เจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือสายเดียวกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยฝ่ายปกครองอะไรต่างๆพวกนี้ทั้งหมดนะครับก็คือให้เกียรติ อันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะครับ หมายความว่าเราก็ต้องให้เกียรติเขาก่อนนะนะครับเราก็ต้องสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ว่ายอมรับตามตรงครับว่าได้รับการให้เกียรติอย่างดียิ่ง นอกจากนี้ฝั่งธุรกิจนะครับฝั่งคนที่เขาเป็นคนทำธุรกิจเนี่ยพอรู้ว่าเราเป็นทนายความเขาก็จะให้เกียรติด้วยนะครับว่า เวลาแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆกับเราเนี่ยก็จะ ก็จะ พูดง่ายๆว่า ไม่เหมือนกับบุคคลทั่วไปให้เกียรติเป็นพิเศษนะครับอันนี้พูดถึงว่าใครอยากจะได้รับการยอมรับ ใครอยากจะได้รับเกียรตินะครับเป็นทนายความเนี่ยอาชีพหนึ่งที่มีเกียรตินะครับ นี่ข้อสามแล้วนะครับต่อไปข้อสี่อ่าข้อนี้หลายคนอาจจะอาจจะชอบนะครับ มีเงินมาก อ่าอันนี้ผมยอมรับครับว่าอาชีพทนายความนั้นเป็นอาชีพที่มีโอกาสในการที่จะ ได้รับค่าตอบแทนสูง ผมเคยได้รับค่าตอบแทนสูงสุด <coughs> ของการทำอาชีพทนายความ หลัก แปดหลักเอางี้แล้วกันนะครับแปดหลักนะครับ ถูกไหมหกหลักเจ็ดหลักแปดหลักเลยนะครับ สูงสุดขนาดนั้นเลยนะครับอันนี้คือสูงสุดนะนะครับ แต่ก็แน่นอนเมื่อมันไม่มีเพดานสูงสุดถูกไหมครับ มันก็ไม่มีเพดานต่ำสุดด้วยเหมือนกันก็มีบางเรื่องเหมือนกันที่เราทำฟรีนะทำฟรีก็มีนะครับ อันนี้ก็หมายความว่าถ้าหากว่าใคร ที่คิดว่าตัวเองเป็นเขาเรียกเป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่อยากจะพิสูจน์ความสามารถในชีวิตตัวเองเป็นคนที่อยากจะกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง อันเนี้ยนะครับเหมาะที่จะเป็นทนายความนะครับ โอเคครับ ข้อที่ห้าครับข้อที่ห้า บุคลิกเปลี่ยนหรือพูดง่ายๆก็คือได้มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองตลอดเวลา อาชีพทนายความมันเป็นอย่างนี้ฮะมันเป็นอาชีพที่ จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพตัวเองเนี่ยตลอดเวลา คือ ทนายความเนี่ยเป็นอาชีพที่มีลักษณะที่จะต้องเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมยอมรับนะครับว่าผมเป็นคนขี้อาย ไม่กล้าพูด ไม่กล้าเจอคนแปลกหน้านี่ไม่กล้าคุยด้วยนะครับหลบตาชอบเก็บตัวไม่ค่อยมีเพื่อนตอนวัยรุ่นผมมีเพื่อนแค่คนเดียวนะครับ ไม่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 มีเพื่อนเพื่อนผู้ชายก็ไม่มีเพื่อนผู้หญิงก็ไม่มีเจอผู้หญิงเจอสาวๆเนี่ยนะครับคือคือผมไม่กล้าคุยเพราะผมเป็นคนขี้อาย แต่ว่าหลังจากที่ตัดสินใจจะเป็นทนายความกระบวนการการเรียนรู้การพัฒนาตัวเราเองมันเปลี่ยน บุคลิกผมเปลี่ยนไปเยอะมากจากตอนที่เรียนอยู่จนกระทั่งมาเป็นทนายความแล้วสักประมาณสามปีเนี่ย คนรอบข้างเขาก็ทักว่า เราเปลี่ยนไปบุคลิกเราเปลี่ยนไปเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นมากขึ้น เป็น มีความเป็นผู้นำมากขึ้น พูดจาหรือสื่อสารเนี่ยเป็นหลักเป็นเกณฑ์จับประเด็นอะไรต่างๆได้ชัดเจนขึ้นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือถ้าใครชอบพัฒนานะครับการเป็นทนายความเนี่ยก็คือเป็นอาชีพที่ทำให้เราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับผมก็ยังจะต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับไม่มีวันหยุดเลยเป็นอาชีพที่แบบว่าสนุกสนานมากนะครับในเรื่องการพัฒนา อันนี้ข้อที่ห้าแล้วนะนะครับข้อที่หกข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายเนี่ย ได้เรียนรู้ ชีวิต มากมาย อันนี้เป็นข้อที่เป็นข้อที่ผมแบบประทับใจที่สุดกว่าทุกๆข้อนะครับที่พูดมาทั้งหมดนะครับ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเพราะเหตุที่ผมเป็นทนาย ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า คนที่ร่ำรวยที่สุดนะครับเขาก็ มีเรื่องที่ยุ่งยากลำบากใจมีเรื่องที่ทุกข์ใจ คนที่ทำธุรกิจก็มีเรื่องทุกข์ใจแบบคนทำธุรกิจมีปัญหาแบบคนทำธุรกิจ คนที่มีครอบครัวก็มีปัญหาแบบคนที่มีครอบครัว คนที่ ทำการค้าก็มีปัญหาแบบคนทำการค้าคนที่ยากจนนะครับก็มีปัญหาแบบคนยากจนนักการเมืองก็มีปัญหาแบบนักการเมือง คือแต่ละ เขาเรียกว่าแต่ละ วิถีชีวิตเนี่ยนะครับมีเรื่องราวที่ทำให้เราแบบว่าได้มีโอกาสเข้าไปศึกษา แบบมากมายคุ้มค่ามากกับชีวิตผมโดยที่ผมอะไม่ต้องไปเป็นคนนั้น ไม่ต้องไป อยู่แบบชีวิตแบบเขาเนี่ยนะครับทั้งชีวิตไม่ต้องเราเข้าไปสัมผัสแค่เพียง สามเดือนหกเดือนปีหนึ่งนะครับทำให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยนะครับ เบื้องหลัง ความสำเร็จของเขาเนี่ยความลับมันคืออะไร เบื้องหลังความล้มเหลวเบื้องหลังปัญหาชีวิตของเขาความลับมันคืออะไรผมก็ได้เรียนรู้กับลูกความของผมไปด้วยว่า เคล็ดลับ ที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยนะครับ ประสบความสำเร็จหรือเคล็ดลับที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยสงบสุข หรือไปใกล้เคียงกับ เขาเรียกว่า จะทำยังไงที่จะทำให้ชีวิตเรามันมีความหมายของการที่เราเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยนะ อันเนี้ยผมก็ได้เรียนรู้นะครับทุกวันนี้ก็กำลังเรียนรู้อยู่ ซึ่งมันได้จากการทำอาชีพทนายความ นะครับ อันนี้ทั้งหมดหกข้อที่นำมา มาเล่าให้ น้องๆฟังมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับแล้วก็คนที่สนใจ สำหรับ หกข้อดีของการเป็นทนายความนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามอีกคลิปหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ